ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของเฮียโกนะคะเฮียโกเลขอาจารย์ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดมีแต่เลขสองตัวนะคะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ มาตามเฮียโกสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
มื้อนั้นมาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าอั่นเอาเนื้อมาปั่นอยู่บ้านหลังนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เขียนลงดอกเลขบ้านมันเป็นเก้าหนึ่งเนาะ
เก้าหนึ่ง
จังออกหกหนึ่ง
<laughs>
เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นเนาะ คือกันกับตอนนั้นเฮียเขาโรงพยาบาลเลขเตียงมันก็กลับหัวเนาะ
อ่าแม่น
ถ้าหนูจำบ่ผิดเตียง
กลับหัวนะ
เตียงเบอร์
สิบหกบ่
เบอร์สิบหกมันก็ออกสิบเก้าถึงเก้าสิบเอ็ด
เออแม่น
ตอนนั้นมันสิกลับหัวตลอดเลย ฝันดีให้เนาะที่ว่าเอาบ่เป็นเนาะ
<laughs>
งวดนี้ฝันอีกไป
บ่ทันได้ฝันอยู่
นกมาหาบ่
นกก็ทันได้มาอยู่
โอ้ยบอกเจ็ดตัวเดียวไปทางใดล่ะมื้อเนาะ
เออบอกบ่ถูกไปทางใดลี้ทางใดล่ะบุ
บ่บ่ บ่มีเจ็ดเลย แม่นบ่ลีก็เฮ็ดมันบ่ได้มันบินเนาะเขามีปีกเขาบ่ได้มีปีกคือเขาเนาะนกได้ยินว่าอาจารย์โทรมาแล้วอาจารย์ว่าจั่งใดงวดนี้
บ่แล้ว เออ ไอ้จันโทรมาแล้วว่างวดนี้ให้ ล่างสองตัวบน โอนล่างสองคู่บนสองคู่
จ้าเรามีเลขติดบ่เพิ่นว่าเลขติดบ่ค่อยพลาดมันมีบ่เลขติด
เออเลขติดก็บ่พลาดหลังหันหลังหันมันก็ เป็นหนึ่งถามหาเนาะมันก็เลยออกหกหนึ่ง
จ้า จ้า
งวดนี้ อันเพิ่นบอกว่าเลขติดมีแปด
มี
แปดศูนย์สอง
จ้ามีแปดมีศูนย์มีสอง สามารถจับคู่ติด
อ่าจับคู่ได้
ใส่บนรางได้แม่นบ่คะ
คันมักก็หาตัวไทย
จ้าคันอาจารย์จับให้บ่มักก็หาจับเอาเองแม่นบ่คะ
เออจับเอาเอง
อืม แล้วเพิ่นจับคู่มาให้บ่งวด
เพิ่นจับคู่มาให้อยู่ที่เพิ่น จับข้างบน แปดสาม
จ้า
ข้างล่างเจ็ดสอง
ข้างบนแปดสาม
ข้าง อันข้างล่างเนาะ
ข้างบนเพิ่นได้ยินหนูได้ยินเพิ่นว่าข้างบนสองคู่ล่างสองคู่นะ
แม่นแม่นลืมตัวละ ข้างบนแปดสาม
กับเจ็ดสองบ่ค่ะ
กับเจ็ดสอง
จ้าบนแปดสามกับเจ็ดสองล่าง
ล่างศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืมศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเพิ่นว่าให้อันเน้นเน้นเน้นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่างอัน
กันบนบ่
กันบนนำ
อืม ถ้าเลขล่างเนี่ยก็ให้เน้นล่างกันบนเลขบนก็ให้เน้นบนกันล่างประมาณนี้อ๋อ
เออ แม่นแม่นแม่น
อ๋อ ถามเพิ่นบ่ว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นให้กลับบ่
เพิ่นว่าอยากให้กลับอยู่แต่กลับหน่อย
อืมแต่ว่าเน้นตัวตรงมันบ่ค่ะ
เออเพิ่นว่าเลขมันบ่หลายคู่ เลยเน้นให้จั่งซี้
เน้นตัวตรง เดี๋ยวจะให้น้องนุ่นอธิบาย เพิ่นแล้วเลขมันมีเจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์สามศูนย์เจ็ดเพิ่นเน้นชุดใดเพิ่นบอกบ่
บ่ บ่บอก
บ่บอกมีแต่บอกว่าเน้นตรงๆ
เน้นตรงๆซุมหมู่นั้นก็
เน้นตรงๆถ้าถ้ากลับก็กลับนิดหน่อยแม่นบ่
กลับนิดหน่อย
อ่าน้องนุ่นอธิบาย
แนวทางของพ่อโกงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะคะ พ่อโกเล่าบ่ฝันนะคะ แต่ว่ามีแต่เลขอาจารย์นะคะ เพิ่นบอกว่าเลขติดจะเป็นแปดศูนย์สองนะคะ ส่วนเลขสองตัวบนสองตัวนี่จะมีอยู่สองคู่นะคะ เป็นแปดสามกับเจ็ดสองล่างก็มีสองคู่คือกันนะคะศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดทั้งเบิดนี่ก็คือไปกับบนล่าง แต่เน้นตัวตรง แต่ว่ากันไว้จักหน่อยก็ดีค่ะถ้าเกิดเน้นบนกับกันล่าง แต่ถ้าเกิดเน้นล่างกับกันบนเด้อค่ะ
นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นเน้นตัวตรงนะคะบ่ได้เน้นตัวกลับแต่ว่าก็ตัวกลับกับการทุนคืนนะคะ
แต่ถ้าเกิดในเลขสี่ตัวนี้แปดสามเจ็ดสองศูนย์สามศูนย์เจ็ดถ้าเกิดบ่มัก เอฟ ซี ก็สามารถเอาไปจับคู่ใส่กันได้เด้อค่ะ ที่มีเลขติดก็คือแปดศูนย์สองก็คือสามารถจับคู่ได้อีกค่ะ
เลขติดนี่มันเป็นเลขติดบนล่างอันบ่เฮีย
ค่ะ
แม่น
เลขติดบนล่าง
ห่าลางเที่ยก็เข้าเบิดนั่นล่ะห่าลางเที่ยก็
จะห้างเทียมมันมันกอดกันมาเนาะ
แม่น
บางครั้งมันก็มาตัวหนึ่งบางครั้งก็มาสองตัว
โดยมากบ่ค่อยผิดปานใดดอก
เลข
เลขติดนี่
เลขติดนี่บ่ผิดแต่ว่าเราบางครั้งเราก็จับคู่ให้ถูก บางครั้งก็จับคู่บ่ถูกเนาะ
แม่นคือจับคู่บ่ให้ถูกลางเที่ย
อืมนี่
เราก็หาคู่บ่ได้ เราบ่มักมันก็เราบ่ซื้อมันก็ออกจั่งซี้
จะ ได้ยินอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นมีโค้งสุดท้ายอยู่แม่นบ่
มีอยู่โค้งสุดท้ายก็จั่งถ้าเอาใหม่พู้นล่ะ
อื ม
อีกจักสองมื้อสามมื้อเลขออกจั่งซี้ล่ะ
ก่อนก่อนเลขออกสองสามมื้อ
เที่ยมันฝันนำ เที่ยนกมาบอกนำ
จ้ะ มื้อ <laughs> มื้อนี้เห็นนุ่งเสื้อบ่เห็นแผลตัดไหมมาไปเฮีย
ตัดแล้ว ดีแล้วอันนี้
อ๋อไคแหน่ขึ้นแล้ว
<laughs> โอ้ยดีแล้วดีแล้ว เปิดเสื้อให้
กินข้าวเหนียวเต็มที่เลยมื้อคืนกับมื้อเช้า
ว้าว
กินข้าว
คือคือ
กินหลายเลย
ได้หลายแล้ว <laughs>
คือกล้ากินหลายผ่าตัด
อ้วนเลย สมบูรณ์แล้ว
อ
สมบูรณ์แล้ว
บ่เป็นหยังแล้ว
ืม ดีแล้วดีแล้ว
หายดีแล้วแม่นบ่ค่ะ
หายดีแล้ว
ไปตัด อันไปตัดไหมเจ็บบ่
บ่เดะครับ บ่เจ็บ
อันนั้นเฮาเฮาผ่าตัดอันนี้เวลากินข้าวนี่กินหลายได้อยู่บ่
กินหลายได้อยู่ เพราะว่าลำไส้เราบ่ได้เป็นอิหยัง มันเป็นแต่
อ๋อบ่บ่เกี่ยวกันกับลำไส้
แม่น
บ่ที่หนูถามนี่มันจะมี อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่นงบ่คนบ้านเฮาเดะคนบ้านห้วยเม็ก เพิ่นไปผ่าตัดไส้ติ่งผ่าได้อาทิตย์หนึ่งบัดทีนี้เพิ่นเห็น อันคนข้างบ้านเขาเจ้าหาข้าวอันกินกินลาบงัวแหม
เออ
เพิ่นเพิ่นอยากแรงไปกินนำเขาไส้แตก <laughs> ได้ไปเย็บใหม่
<chuckles> อันนั้นมัน มันไส้เนาะลำไส้
มันเกี่ยวกับลำไส้อืม
อันนี้เกี่ยวกับผิวหนัง
ตรงนี้บ่เกี่ยวแม่นบ่
บ่เกี่ยว
ดีแล้วโอ๊ยบางหันเอ่องวดบางหันหนูมาถ่ายคลิปบ่ได้นุ่งเสื้อมีแต่แผลเต็มตัวหนูว่าคักกว่าหมากัดเนาะ
<chuckles> ตัดได้สามมื้อ เอ่อ สามมื้อ สามมื้อแล้ว
อื
ตัดออก
ม
เขาก็ว่าแผลแห้งดีหมอว่า
จ้าแผลแห้งดีแล้ว
บ่เป็นหยัง
ตอนตอนตัดไหมไปตัดอยู่ไสในอำเภอในโรงบาลเรานี่บ่
บ่ตัดอยู่อนามัย
อ๋ออนามัยแผลหลายๆนี่ก็ไปตัดอนามัยแม่นบ่
แม่น
อืมดีแล้วดีแล้วบ่ได้ไปไกลเนาะอ้าวสรุปว่าในคลิปนี้เอาน้องนุ่นโชว์อีกรอบหนึ่งในคลิปนี้มีแนวทางเฮียโกบ่ได้ฝันนกก็ยังบ่ทันมาบอกมีแต่เลขอาจารย์ฝากมาให้เป็นสะพานบุญให้เลขติดเลขติดนี่สาสามารถจับคู่ได้บนล่างนะคะ มีแปดมีศูนย์มีสองนะคะ เพิ่นจับคู่ให้แปดสองกับเจ็ดสองเน้นบนกันล่างศูนย์สามศูนย์เจ็ดเน้นล่างกันบนทั้งหมดทั้งมวลเน้นตัวตรงนะคะกลับนิดหน่อยนะคะ ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนะคะขอบคุณเฮียโกหลายๆนะคะ ขนาดเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะให้ เอฟ ซีโชคดีกับแนวทาง
เดี๋ยวสิเอาเลขหมอมาให้นำ มื้อรอเลขสิออกก่อน
หมอเป็นหยัง หมอเพิ่นมีเลขให้บ่
เพิ่นบอกเลขถูกซุงวดแหม
หมอใดหมอโรงพยาบาล
หมออยู่หม้องไว้ฟอกนั่นแหล้ว
อ้าหมอคือรู้จักเลข
เพิ่นว่าเพิ่นเคยเล่น เล่นมาคักแล้ว เพิ่นเคยไปเกาหลี เคยไปหยัง ซื้อ เคยซื้องวดละสี่ห้าหมื่นก็
เพิ่นก็ถืกมันบ่งวดว่าหันเพิ่นก็ถืกมันบ่
เห็นมาแล้วเออเพิ่นก็ เพิ่นบ่ถูกเพิ่นบอก บอกคนซื่อซื่อ
เพิ่นบอกคน
บอกคนไปฟอกนี่นะ
บ่เพิ่นบอกคนแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อแต่ว่ามันเข้าทุกงวดแม่นบ่เลขเพิ่น
แม่น เพิ่นเซาซื้อ เพิ่นบอกถูกมานี่สี่งวดแล้ว
มันมีจักคู่เลขเพิ่นหลายคู่บ่เลขหมอ
สองคู่
แหมคือมักแท้น้อหมอฟอกไตแม่นบ่
แม่น หมอฟอกไต
แม่ โรงพยาบาลเฮานี่บ่
เออ โรงบาลเรานั่นล่ะ
อืมหมอผู้หญิงหรือหมอผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่
ที่แรกก็เงี่ยงหูฟังซื่อซื่อดอก เพิ่นเว้ากับคนไข้เนาะ
เพิ่นบอกก่อนจักมื้อ
บอกก่อนสองมื้อ
เดี๋ยวเด้อเอ่องวดนี้เลขจะออกวันศุกร์เด้อเนาะนุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เลขออกวันศุกร์วันพุธเฮียไปฟอกเดี๋ยวหนูสิมาถามเด้อวันพุธหรือวัน
แม่น วันพุธ เออ
จะฟอกเวลาไปฟอกฟอกจันทร์พุธศุกร์แม่นบ่
แม่น
วันพุธหนูต้องมาถามเนาะ
มาถาม
ถ้าบ่มาถามก็ทักไปก็ได้เด้อเลข <laughs> หมอมาแล้ว
<chuckles>
<laughs> หมอฟอกไตหนูสิเรียนร้อยมาเลยเอา เอฟ ซี จังค่อยติดตามนำกันนะคะ
เพิ่นบอกคนไข้ คนไข้ก็บ่ค่อยซื้อเนาะ
อืมมาบอก เอฟ ซี นี่คันสองคู่นี่
มีสองคู่
บ่ว่าแต่ เอฟซี ล่ะนนทิยาก็สิซื้อคันเลขสองคู่นี่อ้าวคอยติดตามนำกันใกล้ๆมื้อเลขออกเพิ่นจังสิให้นะคะสำหรับคุณหมอเลขเลขคุณหมอฟอกไตนะคะนะคะขอบคุณเฮียหลายๆที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีในแนวทางของเฮียนะคะ